สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะพามาเจอกับรถครอบครัวอีกหนึ่งคันก็คือเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Mitsubishi Pajero 2.4 GT Premium เป็นตัวโฉมใหม่แล้วนั่นเองนะ คันนี้มาในปี 2020 นะคะ รถใช้ไปเพียง 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นกับรถบ้านมือเดียวนะคะ มีประวัติการเช็คศูนย์ทุกระยะเลย ตัวรถเนี่ยก็ติดสีเดิมๆทั้งคันเลยนะคะคุณลูกค้าโฉมเนี้ยก็จะให้มาส่วนของตัวฝาท้ายไฟฟ้าแบบที่ใช้เตะด้านใต้ท้องรถแล้วนั่นเองเนาะแล้วก็คันนี้นะคะได้ยางใหม่แกะกล่อง 4 เส้นเลยนะคะยางใหม่เป็นปี 2023 เลย แล้วก็ซื้อสดเนี่ยก็มีประกันภัยชั้น 1 ให้ใช้ต่อด้วยเนาะแล้วก็คันนี้นะคะแถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ 10,000 กิโลและมีแต่งหน้าจอ Android มาเพิ่มเติมด้วย ส่วนตัวรถจะสวยขนาดไหนนะคะ เราไปชมกันเลย อย่างแรกเลยนะคะคุณลูกค้าคันนี้เป็นรถยนต์สีขาว ซึ่งสีนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสีที่อมตะนิรันดร์กาลนะคะ ท่านไหนมาหาเนี่ยก็จะหาแต่สีขาวเป็นหลักก่อนเลยเนาะแล้วก็คันนี้นะคะ ฝากระโปรงของเราเนี่ยมีติดคำว่า Pajero Sport มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เป็นรุ่น GT Premium ก็คือออปชั่นมาให้ครบหมดแล้วนะคะโฉมนี้จะสังเกตว่าตัวไฟข้างล่างเนี่ยเขาจะใหญ่ขึ้นนะคะ ก็คือเป็นตัวโฉมตัวใหม่นั่นเองเนาะแล้วก็ถัดมานะคะ เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของตัว ล้อแม็กแล้วก็ยางด้านนี้ก่อนเลยเนาะ ก็คือคันนี้นะคะเป็นล้อแม็กสเปคเดิมจากศูนย์ของมิตซูนั่นเองเนาะแล้วก็คันนี้พิเศษก็คือได้ยางใหม่แกะกล่องนะคะ ยางของเราเนี่ยเป็นปี 2023 ก็คือเป็นปีนี้เลยนั่นเองนะคะ ซึ่งยางตัวนี้มาเปลี่ยนเองนะคะร้าน 19 โพธิ์ศรีทองเป็นคนเปลี่ยนให้นะคะ เจ้าของคนเดิมใช้มาไม่ได้เปลี่ยนยางนะ เราก็เลยมาเปลี่ยนยางใหม่แกะกล่องให้สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไปใช้ต่อนั่นเองเนาะ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะคันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่าตัวรถเนี่ยก็ติดสีเดิมๆนะคะ ติดสีเดิมๆจากตอนป้ายแดง ฝั่งนี้ก็ไม่เห็นสติกเกอร์เนาะเห็นแค่ตัวดอกยางนะคะ ว่าดอกยางยังเต็มๆอยู่ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็เรามาดูด้านข้างกันต่อค่ะคุณลูกค้าคันนี้เนี่ย ของ Pajero นะจะให้มาเป็นเดี๋ยวจะเปิดปิดตรงนี้ให้ดูเนาะ ของ Pajero เนี่ยเขาจะเป็นกระจกมองข้างพับอัตโนมัติให้นะคะ เวลาเราปลดล็อกเนี่ยกระจกมองข้างก็จะเปิดให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยถึงแม้เราจะเปลี่ยนเป็นตัวหน้าจอ Android มาแล้วนะคะ ตัวหน้าจอ Android เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อกับกล้องรอบคันของ ปาเจโร่ได้เลยนั่นเองเนาะซึ่งเดี๋ยวหญิงจะไปเปิดในรถให้ดูอีกทีหนึ่ง คันนี้นะคะมาพร้อมด้วยคิ้วกันสาดมาหมดแล้วนะคันนี้คิ้วกันสาดมา4ประตูแล้วนะคะแล้วก็ตรงมือเปิดของเราเนี่ยก็จะมีกันรอยเล็บมาให้แล้วด้วยนะคะเป็นลายเคปล่าสีดำ กุญแจอยู่ในระยะก็สามารถกดเปิดประตูรถได้เลยแล้วก็คันนี้นะคะมีระบบการป้องกันการโจรกรรมนะคะ Immobilizer เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราจะมาพาดูเอกสารภายในกันนะคะว่า มีอะไรกันบ้างคุณลูกค้า ขออภัยในความพื้นที่แคบนิดนึงนะคะแล้วก็ถัดลงมาก่อนที่เราจะมาดูเอกสารนะคะคันนี้ได้เป็นผ้ายางเข้ารูปลายกระดุมเป็นลาย6แบบ 6D นะคะมาครบรอบคันหมดแล้วก็คือเข้ารูป 6D เนี่ยเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยด้ายสีแดงนั่นเองนะคะแล้วก็เบาะไฟฟ้าเนี่ยมาเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนั่นเองเนาะ เนี่ยผ้ายางลาย 6D ของเรานะคะจะมีทั้งชุดที่คาดตัวเบลมาให้ด้วยแล้วก็มีในส่วนของตัวหัวหมอนมาให้ด้วยนะคะหัวหมอนที่ตัวเบาะนะคะเดี๋ยวถ่ายหัวหมอนให้ดู นี่มาแบบเข้าเซตกันหมดเลยนั่นเองเนาะแล้วก็พลาสติกในบางจุดเนี้ยก็ยังไม่ได้แกะออกนะคะพลาสติกอย่างที่ม่านบังแดดตรงเนี้ยก็ยังไม่ได้แกะออกแล้วก็เดี๋ยวหญิงจะมาพาชมในเรื่องของตัวเอกสารนะ คันนี้เช็คศูนย์ทุกระยะเลยคุณลูกค้าเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะอันนี้ให้ดูประวัติการเข้าศูนย์ก็คือเข้าทุกระยะเลยนั่นเองนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็แถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ให้ด้วยอีก 10,000 กิโลใครซื้อไปเนี่ยก็ใช้ได้อีก 10,000 กิโลเราค่อยไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะเพราะว่าตัวที่เราแถมเนี่ยเราก็แถมเป็นน้ำมันเครื่องของศูนย์มิตซูนั่นเองเนาะเนี่ย ทุกระยะเลยนะคะที่เขาเข้ามา 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000นะคะระยะครั้งถัดไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ 80,000 กิโลเมตรเพราะว่ารอบ 70,000 เนี่ยเราไปเปลี่ยนให้แล้วนั่นเองนะคะ นี่เลยสมุดรับบริการและคู่มือการใช้รถนะคะก็จะอยู่เล่มเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเล่มนี้หายเนี่ยเราก็จะดูประวัติไม่ได้นะคะแต่ว่าคันนี้มีมาให้ครบเลยเพราะว่าเขาจะบันทึกการเข้ารับบริการเนี่ยอยู่ด้านหน้าแล้วก็คู่มือการใช้รถเนี่ยจะอยู่ตอนหลังนะคะ และก็คันนี้คุณลูกค้าคันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าซื้อสดนะจะมีประกันภัยชั้น1ให้ใช้จนถึงวันที่2ตุลาคม 2566 นั่นเองนะคะก็จะมีประกันภัยชั้น1ให้ใช้ต่อเลยนะอันนี้เบี้ยก็อยู่10,000 กว่าบาทนะ ใช้ต่อได้เลยแต่ถ้าหากคุณลูกค้าซื้อจัดไฟแนนซ์ก็คือจะต้องเป็นตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตอนหลังกันนะคะคันนี้ติดสีเดิมหมดเลยติดสีเดิมรถสวยมากๆนะคะส่วนในเรื่องของหน้าจอ Android เนี่ยเดี๋ยวหญิงขึ้นไปสตาร์ทเครื่องแล้วหญิงจะพาชมอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งหน้าจอ Android เนี่ยเขาก็จะเชื่อมกับตัวทีวีจอกลางด้วย นี่เลยนะคะภายในห้องโดยสารไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเบาะหรือว่าแผงประตูต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้มีริ้วรอยนะคะไม่ได้มีริ้วรอยรถอยู่ในสภาพดีมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเป็นรถมือเดียวแล้วก็ ประตูทั้ง4บานนะคะไม่เคยมีรอยโดนเปลี่ยน ฝาท้ายไม่เคยโดนเปลี่ยนนะคะฝากระโปรงหน้าก็ไม่เคยโดนเปลี่ยนเช่นกัน อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเตะด้านข้างโชว์เดี๋ยวนะหญิงขอนึกนิดนึงปาเจโร่น่าจะเตะด้านข้าง นี่หญิงถือกุญแจอยู่นะคะแล้วเราก็สัมผัสตรงข้างใต้เนี่ยเบาๆนะคะใช้เท้าเตะลงไปเบาๆเนี่ย ฝาท้ายก็จะเปิดให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นตัว7ที่นั่งนะคะแล้วก็ในส่วนของผ้ายางเข้ารูปลายกระดุมผ้ายางลาย 6D ของเราเนี่ยก็มีมาถึงตอนหลังเลยนั่นเองเนาะ นี่นะคะสวยงามมากๆแล้วก็ตอนท้ายก็จะมีเป็นกล่องเก็บของให้คุณลูกค้านี่นะคะโฉมนี้ไม่ได้ให้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นยางอะไหล่แล้วนะคะโฉมนี้จะให้เป็นที่เติมลมยางมาแบบนี้แล้วนะคะ โฉมนี้ให้มาเป็นที่เติมลมยางฉุกเฉินชุดลมยางฉุกเฉินแบบนี้นะคะไม่ได้ให้ยางอะไหล่มาแล้วเพราะฉะนั้นท่านไหนซื้อไปเนี่ยไม่ต้องตกใจที่ไม่มียางอะไหล่นะคะเขาไม่ได้ให้มาตั้งแต่ตอนป้ายแดงนั่นเองเนาะ อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาปิดฝาท้ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ได้สองฝั่งเลยนะคุณลูกค้าทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะอยู่ตรงช่วงมุมกันชนนะคะอยู่ตรงประมาณช่วงมุมกันชนซ้ายขวาเลยนั่นเอง เรียบร้อยแล้วหญิงถือกุญแจอยู่แล้วก็นี่เลย พลาดไม่ได้นะคะทะเบียน9947นี่เลขสวยมากๆนำหน้าด้วย9นะคะ93ตัวเลยอ่ะคุณลูกค้า ซื้อไปเฮงแน่นอน9947นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารตอนหลังฝั่งนี้บ้างประตู4บานไม่เคยโดนเปลี่ยนเลยนะมีประวัติเช็คศูนย์ตลอด เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วเดี๋ยวหญิงจะโชว์ในส่วนของหน้าจอ Android นะคะ คันนี้มีกล้องบันทึกการเดินทางมีหน้าจอ Android อะไรมาให้ครบหมดเลย นี่ เดี๋ยวขอถ่ายตัวหน้าจอกลางนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาขอลองเล่นคันนี้เป็นหน้าจอ Android แล้วก็มีกล้องมาให้รอบคันแล้วนะคะเดี๋ยวหญิงลองเข้ากล้องรอบคันให้ดูอันนี้ดูจอหลังก็ขึ้นเหมือนกันไหมเอ่ย นี่นะคะก็คือไม่แน่ใจว่าจอหลังชัดเจนไหม ถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวเรามาดูจอหน้ากันดีกว่านี่นะคะก็คือเป็นหน้าจอ Android นี่หน้าจอ Android อันนี้ กล้องเห็นไหมเอ่ยหน้าจอ Android อันนี้นะคะก็ มาพร้อมด้วยกล้องรอบคันให้เรียบร้อยแล้วนะคะมาพร้อมด้วยกล้องรอบคันให้แบบนี้เลยนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเข้าตัวเกียร์ P ไว้ก่อน นี่เลยนะคะแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ใช้งานได้ปกติเลยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัว Android แล้วเนาะ นี่นะคะก็ใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยนะคุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน นี่เลย สวยงามมากๆนะคะ หน้าจอก็เลือกใช้งานได้เลย แล้วก็คันนี้มีในส่วนของตัวกล้องบันทึกการเดินทางหน้ารถตรงนี้มาให้ด้วยนั่นเองเนาะ นี่เลยนะคะ คันนี้เลขไมล์นะคะ ตอนนี้ใช้ไปเพียงแค่ 70,967 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวมีประวัติการเช็คศูนย์ออปชั่นก็มาให้ครบหมดแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Paddle Shift ที่ตัวพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ Cruise Control นะคะ ก็มาให้ครบคันหมดเลย แล้วก็ในส่วนของเรดาร์ป้องกันการชนอะไรพวกนี้ก็มาให้ครบคันเช่นกันนะคะ ประวัติการเข้าศูนย์ก็ชัดเจนมากๆ คุณลูกค้ากับคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi Pajero 2.4 GT Premium มาในปี 2020 เป็นตัวโฉมเชนแล้วนะคะ ตัวใหม่แล้วเนาะ แล้วก็ได้จอหน้าจอ Android ไปใหม่ๆเลยนะคะ ใหม่แกะกล่องได้ยางใหม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ 10,000 กิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังในส่วนของราคาของคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ จริงๆ ตอนนี้ที่ร้านหญิงมี Mitsubishi Pajero หลายคันเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้พามาชมเป็นคันนี้ก่อนเนาะ คันนี้ต้องย้ำอีกทีนะคะ ว่าเป็นรถบ้านมือเดียวติดสีเดิมๆเลยรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อนะคะ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ กับรถยนต์คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นเนาะวันนี้มาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,050,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลย หลังจากฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้จะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ 17,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรีบทักมาสอบถามรีบทักมาจับจองกันได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนจากลากันไปอย่าลืมนะ ถ้าหากซื้อสดกับร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเรานะคะ ไม่มีบวกแวตเพิ่ม 7%เป็นราคาพิเศษที่ 1,050,000 บาทได้เลยนั่นเองเนาะแล้วก็สิ่งสุดท้ายแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้ เรื่อยๆเลยนั่นเองเนาะยังไงแล้ววันนี้หญิงขอตัวไปก่อนนะคะ เรามาเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย